เนี่ยอย่างรัฐบาลก็จะออกมาเหมือนกันนะก็ออกมาตรการ ก็บอกว่า ถ้าคนเกินห้าร้อยขึ้นไปจัดงานอะไรต้องขออนุญาต ถ้าไม่ถึงห้าร้อยไม่ต้องขออนุญาต แต่ มีแต่ด้วยนะ ต้อง ควบคุมสบค นะสาธารณสุข ก็ออกกฎระเบียบขึ้นมาก็ต้องเนี่ย เดี๋ยวนี้ต้องสแกนเช็คอินนะเช็คอินก่อน โยมมาวัดป่าวชิรบรรพตเช็คอินแล้วยัง เวลากลับไปอย่าลืมเช็คเอาท์นะ มันป้องกันเราด้วยแล้วก็ป้องกันคนอื่นก็ด้วย ตามได้มันเกิดความสบายใจ ตามได้มันเกิดบุญไงความสุขเป็นบุญ บุญคือความสบายใจนั่นเองทำจิตให้เบิกบาน อย่างเมื่อคืนนั่นมาบอก บุญมันเกิดขึ้นแล้วจะเก็บเอาไว้ได้นานไหม จำเป็นนะโยมเก็บบุญเป็นไหมล่ะ ถ้าโยมไม่รู้จักบุญนะโยมจะเก็บบุญได้ไง นะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยบรรยากาศเออเหมือนกับคำปรารภของพระเจ้าเจ้าศัตรู บอกว่า แต่ชีวกสหายบรรยากาศคืนนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ปราศจากเมฆหมอก เราจะไปที่ไหนกันดี เห็นไหม เป็นอุบายของพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยหาบรรยากาศเข้ามาเป็นอุบายโอ้ท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อคืนนี้เมฆบอกไม่มี ใสกิ๊กว่ามันหน้าร้อนแล้วนี่ หนาปลายฝนน่ะ ความชื้นมันน้อยลงไปแล้วหมอกมันก็ไม่มีเมฆมันก็ ไม่มาบัง แสงจันทร์ สว่างแจ๋ว เห็นไหม ปฏิบัติบูชาใต้แสงจันทร์ แต่เมื่อคืนเราก็ไม่ได้จะ โยมไม่ได้หล่อเทียนตามทางเนาะ ธรรมดาแล้วเราจะปิดไฟหมดแหละ ใช้แสงเทียนนำทาง ขึ้นไปสู่เป้าหมายของเรา นี่ก็ยังไม่รู้เลยว่า สถานการณ์มันจะเป็นยังไง เพราะเมื่อคืนถาม โรงเรียนที่เขามา แต่เวียนเทียนน่ะ แฟนพันธุ์แท้ แต่คืนก็จะมีแฟนพันธุ์แท้ไม่ต้องบอก ไม่ต้องประกาศ ก็บอกยังไงอ่ะที่วัดก็ต้องเวียน เห็นไหม ก็ถามว่าโรงเรียนจะปิดเมื่อไหร่ เพราะธรรมดาแล้วเนี่ย มีนา บางบางโรงเรียนเขาก็ต้นมีนาบางทีก็กลางมีนา ทีนี้ก็บอกว่าเนี่ยก็สั่งหยุดมาเป็นเดือนเนี่ย แต่จะหยุดจริงๆก็นู่นแหละ เก้าเมษาแหละ อ่านมาว่า ต้องคอยดูก่อนว่าปีนี้จะบวชสามเณรฤดูร้อนไหม นะ คือบวชก็ได้ไม่บวชก็ได้ถ้ามีเวลาก็บวชไม่มีเวลาก็ไม่ต้องบวช เราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจนี่ เราทำเพื่อจะสงเคราะห์เท่านั้นเอง นะ แต่ทำแล้วเนี่ยมัน เนี่ยอย่างผลที่ ทำมาทุกปีทุกปีอ่ะ ประเมินผลแล้วเนี่ยมัน มันดีกว่าเก่าเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยมัน ก็ มันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะคนที่มาบวชแล้วอ่ะ นะ อย่างจริงๆนะมาก็ประเมิน ผลเหมือนกันเนาะ ว่าเออมาบวชพระบวชเณรวัดป่าวิระบรรพตนี่ออกไปแล้วเป็นไง ไปติดยาก็มี เห็นไหมมันยังมาด่าวัดได้หรือ แต่ส่วนมากก็ดี ยิ่งถ้าลองเป็นนักเรียนนะเนี่ยมันเมื่อวาน ถามว่าอ้าว ไป มาแรกๆกันมาก็จำไม่ได้เขาก็โอ้ยเขารุ่นนี้รุ่นนี้ ไปเรียนสถาปัตย์อยู่ลาดกระบัง เห็นไหม เขาก็มาพูดให้ฟังนี่ว่ามันจริงๆแล้ว แต่ แต่ที่นี่มันเกี่ยวกับ คณะสถาปัตย์ลาดกระบังรุ่นพี่เขา มาช่วยตกแต่ง สถาปัตย์นี่เขาจะตกแต่งออกแบบ นะก็บอกเออเนี่ยที่นี่ รุ่นพี่เข้ามานะชื่อนี้ชื่อนี้เขาบอกโอ้รู้จัก ชื่อเสียงโด่งดัง ทำไมไม่โด่งดัง เพราะคนจะทั่วโลกรู้จักเขาอ่ะ เห็นไหม ก็ได้รางวัล Global Award จากฝรั่งเศสอ่ะใครจะไม่รู้จักองค์การสถาปนิกเนี่ย รู้จักก็หมดแหละก็มีชื่อระดับโลก ไปลองลองพิมพ์เนี่ยโยมเข้า Google เขาถามไปค่ะถามมากูดิ ไปพิมพ์ชื่อของเขาอ่ะออกมานี่โอ้โหผลงานเป็นหางว่าว หนา มี เนี่ยโยม ไปอ่านประวัติดูเถอะ หนอแล้วใครยังไม่รู้จัก ว่าอย่างที่นี่มันธรรมดาเมื่อไหร่หรอเออ เห็นไหมอ่ะเขามีชื่อเสียงระดับโลกอ่ะ แล้วก็ เนี่ย เมื่อปีก่อนก็บอกเนี่ยมาจากฝรั่งเศส มาฝึกงานกับเขา เขาก็เลยพามาที่นี่ด้วย เห็นไหมเอามา ช่วยตกแต่งอาคารที่พัก แต่ปฏิบัติของบาสิกาเนี่ย เห็นไหม คือที่เนี่ยของเราทำมาด้วยใจ แม้เนี่ยเวลา โยมมาประพฤติปฏิบัติอย่างสามเณรฤดูร้อนเนี่ยมันประเมินได้ แล้วก็คนที่มาบวชเนี่ยหันมาก็ประเมินได้ มันไม่ได้ดีทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่มันส่วนมาก มันได้ดีอ่ะ หนา คือมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ก็มีตระกูลหนึ่งเนี่ย สี่คนเดี๋ยวนี้จบปริญญาหมดแล้ว พ่อแม่ชื่นชม ลูกเขา เออดีทุกคน หนา สบายแล้วเดี๋ยวนี้ เห็นไหม นี่ยังมาตอนนี้ยังมาสนับสนุนอยู่ทุกวันนะเนี่ย เออ มีไอ้ไอติมโบราณไง หนา เห็นไหมเนี่ยผลของการมาวัดบ่อยๆพ่อแม่สบายใจ ปู่ย่าตายายสบายใจ หนาเนี่ยมาก็ประเมินผลอย่างนี้แหละ แม้นี่เออถึงเวลา นักเรียนหยุดอ่ะ โยมก็จะถามปีนี้จะบวชไหมปีนี้จะบวชไหม อันมาก็มีโครงการอยู่เนาะ เออมาบวชเนี่ย ต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน มีเวลาปิดถึงหนึ่งเดือนหรือเปล่า ก่อนหน้าจะบวชต้องมาฝึกก่อน นะ ถ้าไม่ถึงเดือนอ่ะมาก็ไม่จัด ใครมาบีบคอมาก็ไม่ได้อ่ะ เห็นไหมแล้วเพราะมามีเป้าหมายชัดเจนนะ เมื่อวานโยม ส่งหนังสือมาจะทำวิทยานิพนธ์ จะบอกจะมาสัมภาษณ์เมื่อวานนี้ อันมาบอกอันมาไม่มีเวลาให้ แล้วบอกเนี่ย จะมาสัมภาษณ์วันที่ยี่สิบหกกุมภา ส่งหนังสือมาไม่เคยมาคุยเลย ตามเหมือนกับมามีเวลาเยอะอย่างนั้นแหละ เห็นเนี่ยอะไรก็ได้นะมาอันมาเป็นคนง่ายๆนะ เวลาชอบใจมันก็ง่ายๆเนาะ เวลามันไม่ถูกต้องอ่ะ อันมามันก็ไม่ง่ายเหมือนกันเนาะ เห็นไหมอ่ะ คือ เนี่ยอันมามีกฎเกณฑ์ เพราะมัน มันทำแล้วให้มัน ไม่เดือดร้อนทีหลังนี่หนอ จึงมีกฎกฎเกณฑ์แล้วก็ทำแล้วไม่เหนื่อยเปล่าด้วย เนี่ยเหมือนมาบวชเนี่ยอย่างน้อยๆต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือน แล้วก็ต้องมา ฝึกก่อน ใครก็เหมือนกันแหละ หนอก็ต้องมาอย่างนี้แหละ มาละตัวตนบ้าง เพราะมันจะต้องมาฝึกนี่ ฟังไหมบอกแล้วฟังไหมฝึกได้ไหม นะ คือ ยังไม่รู้จักธรรมเนียมเลยอ่ะ แล้วโยมจะมาทำวิทยานิพนธ์อย่างเนี้ยมันจะได้ เออมันต้องมาศึกษาดูก่อน อ่านมาบอกว่านิโยมต้องมา มาเรียนรู้ พอมาเรียนรู้วิธีการประพฤติปฏิบัติเรียนรู้ข้อวัดก่อนแล้วอ่ะพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย เราตรงไหนที่ สงสัยเราก็ถาม มันก็เหมือนสัมภาษณ์แหละ เนี่ยเหมือนกับของโยมมาสนทนาธรรมกับมาอย่างเนี้ย มันก็เหมือนกับมาสัมภาษณ์แหละ ต้องการที่จะรู้สิ่งที่ยังไม่รู้อ่ะ นะบางทีก็มานั่งฟัง สิ่งไหนที่ยัง คลุมเครืออยู่ ยังไม่ชัดมันก็เข้าใจ สิ่งนั้นชัดขึ้น บรรเทาความสงสัยได้ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้เนี่ยการฟัง นะ เอออันนี้สงของการฟัง สุดสูสังและพระเตปัญญัง การฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เห็นไหมอ่ะมันมีอานิสงส์ของมัน